ทางด้านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นบ้านดอนอภัยอำเภอบางระกำจัดทำสัญลักษณ์ธงสีเหลืองติดตามบ้านลูกบ้านที่เพิ่งเดินทางกลับจากต่างจังหวัดและกักตัวอยู่บ้านเป็นเวลา 14 วัน ที่บ้านดอนอภัยหมู่ที่ 10 อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนำธงสีเหลืองติดบ้านลูกบ้านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเดินทางกลับจากปริมณฑลและทำการกักตัวตนเองไว้ในบ้านพัก 14 วัน เป็นการบ่งบอกสัญลักษณ์ให้ชาวบ้านในพื้นที่เพิ่มความระมัดระวังในการติดต่อ เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด -19 ในชุมชน โดยในแต่ละวันจะมีเจ้าหน้าที่ของรพสต.บ่อทองเดินทางมาตรวจวัดอุณหภูมิทุกวันและส่งรายงานให้กับทางอำเภอบางระกำต่อไป นายปิยปราชญ์จิรวรรณาวัฒน์ปลัดอบต.บ่อทองได้บอกว่าทางอบต.ได้รับนโยบายจากผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกในการทำสัญลักษณ์ให้กับบ้านประชาชนที่เดินทางกลับจากปริมณฑลกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเพื่อเป็นการเฝ้าระมัดระวังไม่ให้ผู้ที่ถูกกักตัวเดินทางออกไปนอกจุดกักตัวก่อนเวลา 14 วัน ซึ่งณขณะนี้ในชุมชนมีลูกบ้านที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดจำนวน 38 ราย ทำการทยอยติดธงเหลืองสัญลักษณ์ให้ครบทุกบ้านเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อทองในการเดินทางเข้ามาตรวจวัดอุณหภูมิผู้กักตัวทุกวัน ด้านผอ.รพสต.บ่อทองได้บอกว่า ทางรพสต.บ่อทองได้เดินทางไปบ้านของกลุ่มเสี่ยงที่ถูกกักตัว 14 วันทุกหลังคาเรือน ที่ลงทะเบียนไว้กับทางด้านของผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเพื่อทำการสังเกตอาการทุกวันจนกว่าจะครบ 14 วัน เพื่อเป็นการเฝ้าระวังการแพร่กระจายของโควิด -19 หากผู้ที่กักตัวนั้นติดเชื้อซึ่งทำการทำธงเหลืองแสดงสัญลักษณ์ว่าบ้านนี้มีผู้ถูกกักตัวอยู่นั้นเป็นเรื่องดีสะดวกต่อเจ้าหน้าที่หากมีประชาชนเดินทางกลับมาในชุมชนเพิ่มเติมอีกอย่างถือเป็นการให้เพื่อนบ้านคอยช่วยสอดส่องดูแลห้ามไม่ให้ผู้ถูกกักตัวเดินทางออกนอกสถานที่ที่ถูกควบคุม